ค่ะก็แนะนำตัวเองนะคะ ชื่อน้องนะคะ วิรันพัฒน์เปรมจิรวัฒน์นะคะเอ่อรู้สึกจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเยอะมากเลย หลายคนเลย มีใครรู้จักกันบ้างยกมือหน่อยค่ะ ยังใช่ไหมโอ้ไม่รู้จักกันเลยเหรอ อ๋อโอเค เหมือนกับมาเจอพี่น้องมาเจอเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณกบนะคะของเรานะคะ มีความพยายามมากนะคะ คือโทรไปโทรแล้วโทรอีกประมาณโอ้โหหลายเดือนเนาะ ก็จริงๆไม่ได้เล่นตัวอะไรนะคะ แต่ว่าด้วยความสำเร็จของเราอะน้อยนิดนะคะ เรามีความรู้สึกว่าโอ้ยความสำเร็จของเราเนี่ยยังยังไม่ได้เป็นตัวอย่างมากมายให้กับหลายๆคนนะคะ แต่ด้วยความพยายามจนเราใจอ่อนนะคะอ่ะโอเค ถ้าสมมุติว่าความสำเร็จเพียงน้อยนิดของเราเนี่ยสามารถแบ่งปันให้กับผู้คนได้ก็โอเคนะคะ ก็ ต้องขอบคุณนะคะพี่กิตพี่ดาลุงอุแล้วก็ พี่เชษฐ์นะคะที่ให้โอกาสเราได้มาแบ่งปันในวันนี้นะคะ ก็ อันนี้พร้อมไหมคะเออยังไม่ได้เสียบเหรอ ยังไม่ได้เปิดใช่ไหม
ไม่กล้าเปิด
ไม่กล้าเปิด เดี๋ยวระเบิด อันนี้ต้องแผ่นเองใช่ไหมงั้นขออนุญาตยืนตรงนี้แล้วกันนะคะ
จะเตรียมให้
ออกแล้วใช่ไหมคะ อ่านะคะก็แนะนำตัวเองพร้อมกับสไลด์ไปเลยนะคะ เดี๋ยวรู้จักกันนิดนึงว่าเป็นใครมาจากไหนแล้วมาทำธุรกิจแอมเวย์ได้ยังไงนะคะเอ่อเขาบอกว่าอดีตเป็นฝันนะคะ ปัจจุบันเป็นจริงอนาคตอยู่ในมือเรานะคะเอ่อเขาบอกว่า อดีตเนี่ยเป็นตัวกำหนดปัจจุบันนะคะ แต่อนาคตเป็นยังไงอยู่วันเนี้ยเราเป็นคนกำหนดเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราอนาคตเราอยากเป็นยังไงวันนี้ก็ตั้งใจทำนะคะ ก็เป็นคนพร้าวอย่างที่ เอ็ม ซี บอกนะคะ เกิดที่พร้าว จริงๆเป็นคนที่ค่อนข้างอยู่ในฐานะเขาเรียกบ้านทางบ้านเนี่ยพ่อแม่แยกทางกันไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ คือคุณพ่อเนี่ยรวยมาก แต่คุณแม่เนี่ยจนมาก แต่บังเอิญเรามีโอกาสได้อยู่กับคุณแม่นะคะ เราก็เลยเป็นคนฐานะ